นับเป็นกิจกรรมลานดาราครั้งแรกของปีนะคะ แต่ถ้านับกันจริงๆค่ะรองศาสตราจารย์สดใสพันธุมโกมลศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่จะเป็นดาวดวงที่สองร้อย
ปรัชญาในการทำงานนี่ถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ย ก็ได้มาจากมาแม่ที่โรงเรียนเก่าเดินมาแต่เดอีเนี่ยการสอนก็เหมือนกัน
ค่ะ ที่ได้ให้เกียรตินะคะมาประทับรอยมือรอยเท้าที่ลานดาราหอภาพยนตร์องค์การมหาชนค่ะ
เราก็ต้องถือว่า เราต้องรับใช้สังคมได้ รับใช้นักเรียนได้อย่างนักเรียนมาเรียนกับเราหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราต้องถือว่าการที่เราให้แง่คิด
อาจารย์สดใสเคยเรียนที่ยูซี แอล เอสหรัฐอเมริกาเพื่อที่จะได้ฝึกงานที่ฮอลลีวูดนะคะแล้วก็ได้ร่วมแสดงในละครเวทีเรื่อง Yankee Don't Go Home
ให้ค่านิยม ให้อะไรที่ เป็นประโยชน์กับสังคมได้
จากเรื่องนี้ล่ะค่ะ อาจารย์สดใสได้รับรางวัล
แล้วก็ให้ความสนุก
Best Actress ค่ะ
ด้วย
และรางวัล Orenstein Memorial Award ซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดนะคะด้านการละครของ ยู ซี แอล เอ ซึ่งนับเป็นชาวต่างชาติคนแรกที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ อาจารย์สดใสยังได้รับยกย่องเป็นครูใหญ่ของคนในวงการบันเทิงไทยจำนวนมากนะคะ เป็นผู้บุกเบิกการเรียนการสอนวิชาศิลปะการละครขึ้นในประเทศไทย ลูกศิษย์ลูกหาหลายคนเข้าสู่วงการภาพยนตร์ไทยค่ะ อย่างเช่นหม่อมน้อยนะคะ หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลผู้กำกับภาพยนตร์ และยังมีนักแสดงชื่อดังสรัญยูวงศ์กระจ่างด้วยค่ะ สำหรับกิจกรรมลานดารานะคะ เริ่มกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถ้านับจากดาวดวงที่หนึ่งนะคะ ก็คือคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์พระเอกหนังและละครจักรจักรวงศ์วงศ์ชื่อดังนั่นเอง ที่ได้ประทับรอยมือรอยเท้าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็นับเป็นปีที่ สิบหก ค่ะ ที่มีกิจกรรมนี้โดยรองศาสตราจารย์สดใสพันธุมโกมลจะเป็นดวงดาวนะคะ ดาวดวงที่ สองร้อย ที่ได้ประทับรอยมือรอยเท้า ตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็ต่างโพสต์แสดงความยินดีค่ะ กิจกรรมจัดขึ้นนะคะ วันพรุ่งนี้ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่หอภาพยนตร์องค์การมหาชนค่ะ